ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนปี 2565 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน คำพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนเมษายนนี้ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 13 เมษายน ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวอาทิตย์ยังคงโคจรสถิตอยู่ในภพมรณะ คนที่ทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะส่งผลดี และในวันที่ 4 เมษายนมีดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ได้โคจรย้ายมาอยู่ในภพสุภะอีก ชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาสดีๆนะคะ เกิดขึ้นหลายอย่าง และในวันที่ 14 เมษายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพสุภะและก็ยังเป็นมหาอุด มาดูในด้านการงานนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ได้โคจรย้ายออกจากภพอรินะคะ เข้าสู่ภพปัตตนิ เดือนเมษายนนี้เรียกได้ว่าการงานของคุณจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็การโคจรครั้งนี้นะคะ ไปโคจรร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตร การงานของคุณก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็มีแนวโน้มจะประสบผลสำเร็จ แต่ยังไงก็ตามคุณก็ต้องทำงานด้วยความไม่ประมาท เนื่องจากในครึ่งเดือนแรก ดาวประจำตัวของคุณยังคงโคจรอยู่ในภพมรณะ การทำงานอาจจะมีความผิดพลาดแล้วก็เสียหายได้ คนที่ทำงานราชการหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาก็ต้องดูให้รอบคอบด้วยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานประกันภัยก็จะส่งผลดี พอวันที่ 14 เมษายนไปแล้ว ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพสุภะ การงานก็มีเกณฑ์จะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้า คนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศมีโอกาสก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ จะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลด้วย ส่วนคนที่ทำงานประจำจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมุ่งมั่นในการทำผลงานนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าอย่างแน่นอน มาดูในด้านโชคลาภและการเงิน เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีทางการเงินนะคะ ของชาวราศีสิงห์ ใครนะคะที่มีอาชีพเสริมก็จะมีรายได้เข้ามาจากทางนี้มากเป็นพิเศษ ในวันที่ 4 เมษายน ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะคะ ซึ่งหมายถึงความก้าวหน้าความเจริญย่อมส่งผลให้คุณมีเงินเข้ามามากยิ่งขึ้น ใครนะคะที่ลงทุนทำธุรกิจการค้าไว้ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนเมษายนก็จะเริ่มเห็นผลกำไรนะคะกับสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้ คุณจะได้เจอช่องทางการขายใหม่ๆ หรืออาจจะได้เงินจากการทำมาค้าขายเข้ามามากยิ่งขึ้น คนที่ทำงานด้านการสื่อสารงานขาย หรือการเป็นตัวแทนนายหน้าก็จะได้ค่าคอมมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศจะได้รับผลจากการติดต่อทางไกล นอกจากเรื่องดีๆในเรื่องของการเงินแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเช่นกัน เพราะคุณจะมีการจ่ายเงินไปนะคะกับของชิ้นใหญ่ หรือไม่ก็มีการใช้เงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ บุตรหลานของคุณนะคะจะนำโชคดีมาให้ มาดูในด้านความรักของชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรัก คนที่ทำงานร่วมกันกับคู่ครองก็จะเกิดสิ่งดีๆ จะได้โชคลาภจากคู่ครอง ส่วนคนที่คบกันมานานแล้วนะคะ คุณก็จะมองเห็นอนาคตร่วมกัน อาจจะมีการพูดคุยหรือว่าเป็นการสร้างครอบครัว ส่วนคนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาให้ได้พิจารณา คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็นนะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดจะมีโอกาสที่ดี ได้เจอคนที่ถูกใจแล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ